ครับในส่วนของภาคเรียนที่สองนะครับ เคมีเพิ่มเติมเล่มที่สี่และของม ห้านะครับเราก็จะเรียนอยู่สองบทนะครับ บทแรกนะครับก็คือบทที่สิบนะครับชื่อบทว่ากรดเบสนะครับ และบทที่สองนะครับก็เป็นบทที่สิบเอ็ดนะครับชื่อบทว่าเคมีไฟฟ้านะครับซึ่งในส่วนของบทที่สิบนะครับกรดเบสเนี่ยก็จะมีผลการเรียนรู้อยู่ทั้งหมด สิบข้อนะครับอ่าสิบข้อนะครับซึ่งถามว่าสำคัญยังไงนะครับกับการที่นักเรียนเนี่ยทราบผลการเรียนรู้นะครับผลการเรียนรู้มันก็เป็นเป้าหมายหนึ่งที่นักเรียนสามารถเอาไป ดูตัวเองนะครับเวลาเราเรียนแล้วนะครับเราสามารถทำหรือปฏิบัติได้ตามผลการเรียนรู้ ของรายวิชาแต่ละรายวิชาได้ไหมนะครับเช่นข้อที่หนึ่งนะครับเขาระบุไว้ว่า ระบุและอธิบายสาร นะครับ เป็นกรดหรือเบส โดยใช้ทฤษฎีกรดเบสของอาร์เรเนียสนะครับเบิร์นสเตดลาวรี แล้วก็ลิวอิสหมายความว่าอะไรหมายความว่าลูกนักเรียนเนี่ยต้องระบุได้นะครับว่าทฤษฎีกรดเบสเนี่ยนะครับ อาร์เรเนียสเบิร์นสเตดลาวรีเนี่ยสารไหนมีความเป็นกรดเป็นเบสตามทฤษฎีเหล่านี้ นะครับ ระบุได้ไม่พอลูกนักเรียนต้องอธิบายได้ด้วยนะครับดังนั้นข้อที่หนึ่งท่านนักเรียนเรียนจบเรื่องทฤษฎีกรดเบสของ อาร์เรเนียสของเบิร์นสเตดลาวรีแล้วก็ของลิวอิสแล้วนักเรียนต้องระบุได้แล้วก็ต้องอธิบายได้ว่าสารไหนเป็นกรดเป็นเบสอันนี้ก็คือตรวจสอบความรู้ตัวเองนะครับ ในส่วนของผลการรู้ข้อที่สองนะครับระบุ คู่กรดเบส ของสารตามทฤษฎีกรดเบสของเบิร์นสเตดลาวรีได้นะครับเอาทฤษฎีกรดเบสของลาวรีมาจับนะครับแล้วก็ระบุว่าอันไหนเป็นคู่กรดอันไหนเป็นคู่เบสนะครับอันนี้ก็คือเรื่องที่สองนะครับเป็นผลการรู้ที่สองที่นักเรียนจะต้องทำให้ได้นะครับข้อที่สาม คำนวณอ่าแสดงว่านักเรียนต้องมีทักษะทางอะไรครับวิชาอะไร คณิตศาสตร์นะครับมีวิชาทางคณิตศาสตร์นะครับคำนวณและเปรียบเทียบ นะครับเปรียบเทียบความสามารถ ในการแตกตัวและความแรงของกรดเบสนะครับอันนั้นเราจะต้องมีทักษะการคำนวณแล้วก็เปรียบเทียบความสามารถในการแตกตัวนะครับ หรือความแรงของกรดและเบสอันนี้ก็คือผลการรู้ข้อที่สามเมื่อเรียนจบแล้วก็ตรวจสอบตัวเองนะครับว่าเราคำนวณได้ไหมเปรียบเทียบได้ไหมนะครับ ข้อที่สี่ คำนวณค่า พี เอช นะครับแสดงว่าค่า พี เอช ตัวนี้นะครับมันจะเกี่ยวกับค่าล็อก นะครับเกี่ยวกับล็อกดังนั้นนักเรียนจะต้องมีพื้นฐานเรื่องล็อกเข้ามาเกี่ยวด้วยนะครับ ค่า พี เอช ของความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนนะครับไฮโดรเนียมไอออน เอช สาม โอ บวกนะครับแล้วก็ไฮดรอกไซด์ไอออน โอ เอช ลบนะครับของสารละลายแสดงว่านักเรียนต้องมีทักษะทางคำนวณนะครับแล้วก็มีความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับ ค่าล็อกนะครับอันนั้น พอเราเรียนจบนะครับเราก็มาเช็คตัวเองว่าคำนวณได้ไหมนะครับถ้าคำนวณได้ก็แสดงว่าผลการรู้นี้เราก็มีโอกาสที่จะทำได้คะแนนได้เต็มนะครับ ผลการรู้ที่ห้านะครับ เขียนสมการเคมี แสดงปฏิกิริยา สะเทินแสดงว่าเราต้อง เขียนให้ได้นะครับสมการเคมีแสดงปฏิกิริยาสะเทินปฏิกิริยาสะเทินก็คือปฏิกิริยาที่กรดกับเบสทำปฏิกิริยากันได้เกลือบวกน้ำนะครับพร้อมทั้งระบุความเป็นกรดเบสของสารละลาย หลัง การสะเทินได้นะครับระบุได้ว่าเกลือที่เกิดขึ้นนะครับเป็นเกลือกรดหรือเกลือเบสหรือเกลือกลางนะครับอันนี้คือผลการเรียนรู้ข้อที่ห้า นะครับ ต่อไปผลการเรียนรู้ข้อที่หกนะครับ เขียน ลูกนักเรียนต้องเขียนได้นะครับปฏิกิริยาไฮโดรไลซิสของเกลือนะครับและระบุความเป็นกรดเบสของสารละลายเกลือนะครับสารละลายเกลือนะครับ อันนั้นเราต้องระบุให้ได้นะครับว่า ปฏิกิริยาไฮโดรไลซิสนะครับเขียนให้ได้ว่าไฮโดรไลซิสนะครับก็คือ เอาเกลือมาทำปฏิกิริยากับน้ำนะครับว่ามันเกิดไฮโดรไลซิสไหมนะครับแล้วก็บอกให้ได้ว่าสารละลายเกลือที่ได้นะครับมีความเป็นกรดหรือเป็นเบสนะครับอันนี้คือผลการเรียนรู้ข้อที่หกนะครับ ผลการเรียนรู้ข้อที่เจ็ดนะครับ ทดลองนะครับทดลองและอธิบายหลักการนะครับการไตเตต แสดงมีสองเรื่องนะฮะทดลองและอธิบายหลักการการไตเตตไตเตตก็คือการเอากรดกับเบสมาทำปฏิกิริยากันนะครับเพื่อ หาความข้นของอีกตัวหนึ่งนะครับโดยมีสารละลายมาตรฐานอยู่นะครับแล้วก็เลือก indicator นะครับ ที่เหมาะสมสำหรับการไตเตตอันนี้คือ ผลการรู้ข้อที่เจ็ดนะครับ ต่อไปผลการรู้ข้อที่แปดครับคำนวณแสดงว่าต้องมีความรู้ทักษะทางคณิตศาสตร์เช่นเดียวกันนะครับคำนวณปริมาณสารนะครับหรือความข้นของสารละลายกรดหรือเบสจากการไตเตตนะครับเรามีความรู้จากการไตเตตแล้วนะครับแล้วก็มาคำนวณปริมาณสารและความข้นของสารละลายกรดเบสนะครับ ข้อที่เก้านะครับก็จะเป็นการอธิบายสมบัตินะครับองค์ประกอบและประโยชน์ของสารละลายบัฟเฟอร์นะครับเราก็จะมาเรียนรู้ว่าในสิ่งชีวิต ของเราเนี่ยรอบๆตัวเนี่ยนะครับหรือแม้ทั้งในตัวเราเองเนี่ยนะครับมีสารละลายบัฟเฟอร์อยู่ไหมมันเป็นยังไงองค์ประกอบเป็นยังไงบ้างสมบัติเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือ สืบค้นข้อมูล นำเสนอตัวอย่างการใช้ประโยชน์นะครับแล้วก็การแก้ปัญหาโดยใช้ความรู้เกี่ยวกับกรดเบสนะครับอันนี้ก็คือผลการเรียนรู้ทั้งหมดสิบข้อในบทที่สิบนะครับในบทที่สิบเรื่องกรดเบสนะครับอันนั้นลูกนักเรียนเนี่ยเรียนเข้าไปแล้วนะฮะพอเรียนไปแล้วเนี่ยลูกเรียนก็สามารถกลับมาตรวจสอบตัวเองนะครับว่าสามารถทำได้ตามผลการเรียนรู้ที่เขาคาดหวังไว้ไหมที่เขาต้องการไหม ถ้าเรียนทำได้ก็แสดงว่าโอกาสที่จะทำข้อสอบได้ในเรื่องนี้นะครับก็ค่อนข้างที่จะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับหรืออาจจะ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนั้นต้องเอ่อให้ลูกนักเรียนเนี่ยนะครับเรียนเสร็จแล้วต้องมาทบทวนตัวเองว่าเป็นไปตามผลการเรียนรู้ ของรายวิชา บทที่สิบกรดเบสไหมนะครับ เป็นไงเสร็จหรือยังสิบข้อ ยังนะครับอ่าโอเคเดี๋ยวให้จดไปสักพักหนึ่งนะครับผม